คือวันเนี้ยพี่อยากจะขอความร่วมมือเนื่องจากว่าพี่เนี่ยจะขโมย KR มันอะไปลงคลองไปลงคลอง
เอา เอา ได้ดิพี่มันทางของเราอยู่แล้ว
เฮ้ยแต่ว่าก่อนอื่นเลยรถมันซื้อมาแพงไหม
ยังไงพี่ ได้ยินแว่วๆมาเจ็ดหมื่นสองเจ็ดหมื่นสอง
เจ็ดหมื่นสองเจ็ดหมื่นสองเลยเหรอ โอ้ยไอ้กาโอ้ยไอ้กาน้องๆใครชอบคลิปนี้กดบวกหนึ่งมาเลยกูกูเป็นพี่มึงนะ
ไม่มึงไม่ใช่พี่กูมึงไม่ใช่พี่กู
เอาเฮ้ยพี่นี่จะบิดทำเฮียอะไรเนี่ยนี่จะบิดทำเฮียอะไรเนี่ย ฮะ
เอาเอามีเรื่องป่ะพี่
เฮ้ย
มีเรื่องแล้วดิ
ขอโทษครับขอโทษครับผม
เฮ้ยพี่มันไม่ได้นะพี่
เอา
พี่มาทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ผมผมผมไม่ได้ตั้งใจครับผม
ไม่ไม่พี่เข้ามาถ่ายคลิปพี่อะไรพี่ยังไม่ได้บอกผมเลยนะ
เออ
พี่คุยกับไอ้ช้างหรือยังเนี่ย
ยังครับยังไม่ได้คุยครับ
ไม่ถ้าพี่ทำอย่างนี้มันมันไม่โอเคนะพี่
เออชิบหายแล้วป๋า
ใจใจเย็นใจเย็น
ป๋ากูน่าเสียว
พี่ไม่ได้ดิเดี๋ยวพี่พี่พี่ไปคุยกับไอ้ช้างเลย
ใจเย็นก่อนเฮ้ย นั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนอย่ามึงไอ้เหี้ยลุกเหี้ยลุกสองคน
ไม่ได้พี่ โอ้พี่
นั่งไว้ก่อนเลย
มันยังไงอ่ะ
นั่งก่อนนั่งก่อนเองนั่งก่อน
ไม่พี่แล้วพี่ทำอย่างนี้มันน่าเกลียดเกินพี่ยังไม่ได้ขอใครเลยแล้วรถพี่อ่ะแล้วรถผมอ่ะพี่ขอหรือยังพี่ก็ยังไม่ได้ขอผมเลยนะ
โอ้ย ครับผมไหว้แล้วครับผมผมไหว้แล้วพอพอแล้ว
โอ้พี่งั้นพี่ไปคุยกับไอ้ช้างเลย
ไอ้เหี้ยมึงลุกสองคนด้วยก็ โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรม เก้าสิบ องศานะครับทุกคนก็ในวันนี้เนี่ยเราอยู่กับคฤหาสน์ของช้างซิ่งกันอีกแล้วนะครับผมแล้วก็อยู่กับเนี่ยช่างล็อกบ้านห้วยบ้านลอยบ้านเลย แหมไอสัตว์พอ
เมื่อกี้อย่าเอาอย่างเดียว
พอผมเปิดคลิปนี่ถ่ายอย่างดีนะครับทุกคนก็เอาง่ายๆเลยบางคนอาจถามว่าพี่ครับทำไมพี่มาโผล่อยู่ที่บ้านช้างอย่างเดียวคือต้องบอกเลยว่าน้องๆเนี่ยเห็นไหมเวลามันขิงพี่เวลามันด่าพี่เวลามันอวดว่ารถมันแรงอะไรอย่างเงี้ยโทรมาบอกอยากเจอว่ะอยากเจอคันส้มอยากเจอคันนู้นอยากเจอคันนี้อะไรอย่างเงี้ยวันนี้ผมก็เลยกะว่าจะทำคลิปแกล้งมันสักหน่อย
อืมหลังจากที่รอบที่แล้วมันแดกเรา
เออหลังจากที่เราที่แล้วมันแดกเราใช่ไหมวันนี้เราก็เลยจะมาล้างแค้นหน่อยนี่ครับผู้ร่วมขบวนการของเราช่างล็อกมึงมานี่ดิเมื่อกี้มึงเป็นไรไอ้ที่เมื่อกี้ที่ไม่ได้ออกกล้องนี่แบบดีดาดีดาดีดาเลยนะไอ้สัสขึงเลย
แหมมันต้องนิดหน่อยนิดหน่อยแหละ
ก็เอาง่ายๆเลยคือวันนี้พี่เนี่ยจะขอความร่วมมือจากเองหน่อยเพราะว่าครั้งที่แล้วมันแดกพี่ไปใช่ไหมพี่จะมาล้างแค้นมันด้วย
เราจะทำอะไรพี่ ยังไงพี่
เอาก็คือวันนี้เราจะทำคลิปแกล้งเราเห็นว่ามันซื้อ KR คันใหม่ใช่ไหม
เออมันเพิ่งซื้อ KR คันใหม่
เออเราเลยกล่าวว่าตอนนี้มันมันหลับอยู่ใช่ไหมแล้ว
มันยังไม่ตื่นมันจะตื่นประมาณบ่ายโมงบ่ายสองไอ้หาเนี่ย
บ่ายโมงบ่ายสองเอ้ยแล้วกูเมื่อกี้กูเบิ้ลมันจะตื่นไหมเนี่ย
เว้ยนี่หลับลึก
หลับลึกใช่ไหม
หลับลึก
งั้นเอาง่ายๆเลยคือวันนี้พี่อยากจะขอความร่วมมือเนื่องจากว่าพี่เนี่ยจะขโมย
ลึกจัด
KR มันอะไปลงคลองไปลงคลอง
เอา เอา ได้ดิพี่มันทางของเราอยู่แล้ว
เฮ้ยแต่ว่าก่อนอื่นเลยรถมันซื้อมาแพงไหม
ยังไงพี่ ได้ยินแว่วๆมาเจ็ดหมื่นสองเจ็ดหมื่นสอง
เจ็ดหมื่นสองเจ็ดหมื่นสองเลยเหรอแล้วถ้าเกิดไปเอาลงน้ำจะแบบลงน้ำลงน้ำมันจะเป็นอะไรไหม
เวลามันหัวร้อนไอ้นี่มันบ้าดีเดือดนะพี่
มันว่าดีเดือดเลยเหรอเอ้ยไหนไหน
เออมันโคตรบ้าเลยไอ้เหี้ยนี่
เอางี้พาไปดูรถหน่อยพาไปดูรถหน่อยเฮ้ยแต่ว่าเราต้องเฮ้ย
อ่าเดี๋ยวพาไปดูรถเดี๋ยวพาไปดูรถ น้ำมันออกเทนด้วยนะ
ใช่เหรออ๋อนี่ไล่ไล่มาจากนับเลยแล้ว
เออ เออน้ำมันออกเทนด้วย
ล่าสุดนี้คันนี้มันคือลูกอะไรวะ
ไม่แน่ใจนะพี่แต่เขาบอกว่าเขาส่ง จี พี เอส อยู่สองร้อยกว่า
โอ้สองร้อยกว่าเลยแล้วแบบจัดสภาพสวยมากไอ้ก๊อฟมึงดูสภาพนี่แบบว่าคือพร้อมแบบขี่เล่นอะสไตล์แบบว่าแว้นแว้นเต็มระบบคือแบบว่า
เออ ทรงแว้นหน่อยทรงแว้นหน่อย
แว้นหน่อยแต่ขี่ไปไหนก็ได้งั้นเอางี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ
เอาลงเลยไหมเรา
เดี๋ยวเราต้องแบบว่า
เราต้องรีบไปพี่เราต้องรีบเอารถออกจากตรงนี้
เออ
พี่มีแผนว่ายังไง
พี่มีแผนว่าเนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวเราจะไปทุ่งนาตรงนี้เลย
แผนของเราก็คือยังไง ไอ้อ่างเนี่ยนะ
เออแล้วเอาไปเอา
แล้วเราเอาไปแบบว่าขับแซดลงไปแล้วก็เอาไปลงไอ้ข้างลงอ่างนะเหรอ
ไปลงคลองเลย เออเราก็ไปวางไว้ตรงนั้นเลยจะเป็นไงก็ช่างแม่งมันเดี๋ยวมันค่อยให้มันตามไป
แล้วเราก็แอบถ่ายมันอย่างนี้เหรอ
เออ
แล้วพี่ก็โทรบอกแล้วเอ้ยรถมึงหายไปไหนอะไรอย่างงี้หรือยังไง
ไม่ต้องโทรบอกเดี๋ยวมึงจะมาบอกว่ามึงอะบอกว่าเฮ้ยช้าง
เดี๋ยวรีบแบบทำทรงแบบไปปลุกมันรถหายอะไรเงี้ย
รถ เออรถหายไปไหนอะไรอย่างนี้ เออนั่นแหละไปดิเพื่อการไม่เสียเวลาไปดิไป
จัดไปดิ
พี่ว่ามันน่าจะโกรธนะไอ้ก๊อฟเพราะว่ามัน KR เนี่ยเป็นรถในตำนานมากเลยนะเว้ย
โอ้ รถเพิ่งซื้อด้วยประเด็นน่ะ
เออรถรถเพิ่งซื้อด้วยอ่ะเราไปดีกว่าไอ้ก๊อฟมึงซ้อนรถขึ้นเลย
ไปเดี๋ยวพี่ไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมตามไป
เดี๋ยวเราจะไป set GoPro นะทุกคน
เออ เดี๋ยวตอนมันตื่น
เดี๋ยวไปดูตอนมันตื่นเอาตรงไหนพี่ก๊อฟ
เดี๋ยวเอากระโปรงไว้ตรงไหนเอาว่าตัวเองว่าตรงไหนที่เนียนวะ
เอาตรง xmax ไหม xmax ไหม
แบบเห็นเห็นน่ะ
ตรงเนี้ยต้นแถวๆเนี้ย
เปิดละวางให้มันแบบเห็นมุมกว้างๆพอดีปะเออ
เฮ้ยเห็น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 เยอะ ได้ได้พี่ได้
โอเค เดี๋ยวเราเซตไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
พี่ไปกับพี่เฟรมเดี๋ยวตามพี่เฟรมไปแล้วก็เองค่อยไปปลุกมันนะ
ได้พี่
เอออีกสักพักโอเคไป
อีกสักพักเราปลุกมัน
ใช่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 
รอดูว่ามันจะหัวร้อนแค่ไหน
เฮ้ยเอาตรงไหนดีวะไอ้ล็อกเอาตรงไหนดี
พี่เนี่ยเดี๋ยวตามผมมา
ตามไปเลยตามไปเลยเอามึงไอ้ก๊อฟซ้อนไป
เนี่ยออกซ้ายหน่อยออกซ้ายหน่อย
เอาตรงนู้นเลยเหรอ
ไปไปไป
ซ้ายหน่อยพี่ชาย
นี่อะพี่โอ้โหคลองเต็มพี่เอาตรงไหนอะ
เฮ้ยไอ้ล็อก เฮ้ยกูกลัวมันกูกลัวมันโกรธว่ะไอ้เหี้ย
พี่เฟรม พี่เล่นแรงไปเปล่าอ่ะพี่
โอ้ไอ้สัตว์ไหนตอนไอ้นี่จะเอาใช่ไหมก๊อฟ
เออ
เออคือมึงอย่าไปกวนดิ
มาพอมาถึงหน้างานปุ๊บบอกแรงไป
ไม่พี่เยี่ยม แม่งก็สงสารน้อง
เฮ้ยแต่ต้องบอกกันเลยนะทุกคนอันนี้คือคลิปแกล้งผมก็ไม่อยากจะแกล้งน้องมันนะแต่ว่าไหนๆมาแล้วให้สุดแกตอนแรกกูกะว่าจะไว้บนต้นไม้นะกลัวมันจะซ้ำครั้งที่แล้วไงวันนี้กะเลยว่าเดี๋ยวจะลงคลองแต่ว่าคลองเราเนี่ยลองหันไปดูก็มันมันก็น่ากลัวนะล็อกเดินมาล็อกเดินมา
ไหนพี่
นี่ไง เนี่ย
พี่แถวเนี้ย
อ่างเก็บน้ำหรือทะเลวะเนี่ย
โหโคตรกว้างอ่ะเอ้ยเอาไงเดี๋ยวเราเอาไปแบบเอาไปวางไว้ตรงนู้นดีกว่าเอ้ยแต่อันนี้คือผมไม่ได้ตั้งใจแกล้งน้องแรงนะครับผม
ตรงนู้นหน่อย โอ้โหเรียกอย่าเรียกว่าไม่ตั้งใจเถอะขนาดนี้แล้ว
เอาลงคลองเลย
เฮ้ยพี่เอาลงเลยเหรอ
เอาลงเลยพี่เบิ้ลลงเลยสตาร์ทเลยเบิ้
ปัง
กูบอกเลยว่าวันเนี้ยไอ้เหี้ยบางคนบอกว่าป๋าเฟรมแกล้งทีแกล้งไม่สุดเหมือนแกล้งมาลีขี่เข้าป่า
ลลงเลย เอาเลยพี่ ไอเอาลงเลย เราไม่ทำน้องกันขนาดนั้นหรอก เฮ้ยพี่ผมว่า
มาเนี้ย
เอ้ย
โอ้ยพี่เฟรมไอ้เหี้ยแม่งพี่เดี๋ยวแม่งกุ้งด้วยเดี๋ยวแม่งมีกุ้งด้วย
สุดให้สุดเลย
เออ
เป็นไงเฮ้ยเด็ดดอกบัวมาดิ
พี่เฟรมแม่งจะล้มว่ะ
เฮ้ย
ล้มว่ะ
ถ้าให้ล้มก็ให้ล้มไปเลยวันนี้
ว้า
เออเอาให้มันสุดไปเลย
ปัง
นี่
โอ้ย พี่รถเพิ่งซื้อด้วยนะ
พี่รถแม่งเจ็ดหมื่นกว่า
เฮ้ยโอ้
กูสุดไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
นี่กูบอกเลยมันคือความแค้นของกู
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพี่ทำอะไรเนี่ยพี่เฟรม
นี่ เป็นไงล่ะน้องๆใครชอบคลิปนี้กดบวกหนึ่งมาเลย
เออ
น้องๆคิดดูเอาแล้วกันว่าช้างเนี่ยชอบทำร้ายพี่ขนาดไหน
ยอดขิง
ขอแค่เนี้ยมันไม่เกินใจไปหรอก
โอ้โหพี่ผมว่าแม่งหัวร้อนเนี่ยไอ้เหี้ยนี่แม่งก็น้องรักผม
น้องใช่เหรอ
น้องรักด้วย
น้องรักด้วยเป็นน้องแท้ๆเลย
เออแม่ง
ทำได้เออทำอย่างนี้มันก็เกินไปใช่
มัน
เออ
มัน
ไหมล่ะ
เออ
อืม
มันจะไม่กล้าทำมาดิพี่
เออ
ทำไมอ่ะเฮ้ยไอ้กันเฮ้ยไอ้กัน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยรถล้ม
ไอ้ไอ้สัตว์เฮ้ย
ไอ้พี่เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
เอา
อยู่รถแพงด้วยโอ้โห
ไอ้เหี้ยของจริง
ไอ้เหี้ยฉากนี้
ไอ้เหี้ยเออ
ฉากนี้แม่ง
มันเป็นไรไหมเนี่ย
คาบูไม่เข้าคาบูไม่เข้าน้ำไม่เข้าน้ำไม่เข้า
ไอ้เหี้ยกูน่าเสียจริง
เอาไงดี
กูบอกแล้วว่ามันจะล้มพี่เบียร์ก็บอกไม่ปล่อยล้มเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอพี่ผมว่าเอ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 าขึ้นก่อนไหม
เฮ้ยไม่ได้อันนี้กูเสียสละเท้าให้
เออ
เออเอา
ไหนเมื่อกี้มึงจะทำอะไรไหนมึงบอกกูดิอ่ะ
ไม่อยากจะทำหรอกพี่เอาจริงก็ไม่อยากจะทำหรอกนะ
อืม ไม่อยากจะทำ
ทำไม่ลงน้องชายเนาะ
เหี้ยสงสารจัดน้องชายน้องรักด้วยเหี้ย
เออ ทำไม่ทำไม่ได้หรอกจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวโกยดินก่อน
อืม ไม่อยากจะทำเลยทำไม่ได้ไม่อยากทำ
เป็นไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โกยดิน
ไม่อยากทำว่ะ
เอางี้ใครคิดว่าสุดไม่สุดก็ไม่รู้ต้องดูคลิปนี้แล้วทุกคนนะก็เอาง่ายเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันล้มจริงๆผมผมก็
เหี้ยเมื่อกี้ยังล้มจริง
เออพี่โดนเด็กด่าแน่
ไอ้ยังไม่ได้ตั้งใจเอ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวถามว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปล้างให้เดี๋ยวกลับไปล้างให้เอางี้แต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวให้มึงไปตามมันก่อนนะเดี๋ยวกูตั้งกล้องแอบแถวนี้ไปตามมาเลย
พี่ต้องแอบทางนู้น
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแอบแถวนี้แล้วดูดิว่ามันจะเป็นยังไงโอเคไปทุกคน
เออ
โอเคเดี๋ยวเราไปตามไอ้ช้างกัน
A few moments later.
เหี้ย รถหายไอ้เหี้ยช้าง เหี้ยรถหายมา เหี้ยมึงเนี่ย
อะไร
เหี้ยมึงอ่ะ
ผู้ใดมึงเอาไปไว้บ่
บ้าดิกูไม่รู้เหี้ยมึงเลยกูขับเข้ามาแม่งรถมึงก็หายแล้วแม่งว่ามีคนอยู่บ้านเปิดประตูบ้านไว้
แล้วใครไปอ่ะ
แล้วบ่รู้ด้วยว่าหายยังไงแม่งอยู่บ้านแม่งกล้องก็มีเหี้ย
ไม่ได้สิบเก้ากูจะได้ไปปะเนี่ย
นี่แหละประเด็นน่ะเราเขาที่ไปตามจังไดนี่เขาต้องไปถามคนแถวนี้ดีเหี้ยโอ้ ปวดเสียลมได้เหี้ยเรื่องจะเป็นพลอยเฟรมมาเหี้ย
ไอ้เฟรมหรือว่าแคม
เออวันนี้ครับแชมป์เฮ้ยเจ้าแชมป์มันกลับบ้าน
ว่ามันกลับบ้านเลยดิ
เฮ้ยเจ้ามันกลับบ้านเราเว้ย มันกลับบ้านเราแชมป์อ่ะ เฮ้ย
เอา ใครโทรมา
ไอ้เฟรมโทรมาว่ะ เฮ้ยอย่าว่า
อ้าว ว่าไงครับ ก็อยู่บ้านทำไม รถหาย เอา รถผม น้ำไหน ไหน เอา
What the fuck?
ไอ้เหี้ยเฟรมไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วแม่งหลายรอบแล้วรอบที่แล้วก็แกล้งเอารถกูผูกต้นไม้
ไอ้เหี้ยนี่กูไม่เรียกพี่แม่งเลยสัสเหี้ยแม่งเป่าไปเอารถก้อนเลยตอนนี้พี่เป่าไปหารถก้อนว่าหนูแม่งไปถึงไหนแล้ว เหี้ยแม่งหายกระโดดเลยประเด็นน่ะ
ไอ้เหี้ยแก่นี่อีกแล้วหลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว
แม่งพี่เฟรมแม่งโคตรชอบแกล้งเอาจริง
ไอ้เหี้ยพี่เฟรมแม่งทำเหี้ยอะไรเนี่ย
พี่แม่งก็เกินแบบนี้พี่ทำเกินไปเปล่า ไอ้เหี้ยแก่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าอย่าโอ้ยโอ้ย
เหี้ยโอ้โห โอ้
อะไร จ้า
ไอ้แก
มึงไปดิมึงก็ไปดู
ไอ้เหี้ยเอ้ย ทำได้ไง
นี่แหละมันคือความแค้นของกู
อะไรผมทำอะไร
ก็มึงชอบแกล้งกูไง
ผมแกล้งตรงไหน
มึงชอบขิงใส่กูรถลงรถแรงเนี่ยรถแรงกันอะรถแรงจอดอู่
ก็พี่ไม่แรงจริงอ่ะใช่ผมว่าไงอ่ะ
ปกติรถแรงจอดอู่รถหรูจอดบ้านแต่รถมึงเนี่ยรถขิงเนี่ยจอดในน้ำจอดในน้ำไป
โอ้ เหี้ยกูปวดหัวเลยรอบที่แล้วก็เอารถกูขึ้นต้นไม้รอบนี้เอากูมาทำอะไรอีกเนี่ย
อยู่บนผักตบชวาด้วย
ไอ้ควาย
กูบอกเลยมึงจะมันเย้นะอุ้ยรถอะไรอะจอดจอดอยู่ตรงเนี้ย
มองเห็นไหม
อะไรอะ
มองเห็นไหม
มอง
ไปดูใกล้ๆเลยไปดูใกล้ๆ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ช้างโอ้ยไอ้เหี้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยตลกนะ
ไอ้เหี้ย แค่นี้มันยังน้อยไป ไอ้เวลา
เรื่องของมึงดิ เรื่องของมึง เหี้ย
เฮียเกียงหลุดตัว เกียงหลุดตัว
มาแก้เขาวิ่งหนี
โอ้ สมน้ำหน้าเป็นไงเล่า
พี่ก็ทำเกินดูดิ พี่รถก็เพิ่งล้างมา
เออเป็นไงล่ะรู้สึกยังไงเวลาขิงเขาอะชอบแกล้งเขาขิงเขาเป็นไงเป็นไงเป็นไงขิงเขาน่ะ
มีไงก็พี่ไม่ค่อยแรงไง
เออ
โอ้ อันนี้สู้ไม่ได้เลยต้องทำงี้อย่าทำเกิน
พี่แม่งก็เกิน
อุ้ย ทำไมรถมันสวยจังเลยอ่ะอุ้ย รถแบบ สวยจริงๆ เฮ้ยเอาอย่าอย่า
ไอ้แก
เฮ้ย
วันนี้กูไม่นับถือมึงเป็นพี่ละ
โอ้ย มึงก็ด่าแรงโพดมันเกินไปไหมช้างไอ้เหี้ย
มันเกินไปเนี่ยมันเกินไปตั้งแต่ทำมาทำงี้แล้ว
พี่กูกูเป็นพี่มึงนะ
ไม่มึงจะพี่กูมึงจะพี่กู
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเอารถมึงขึ้นมาก่อนไป
เฮ้ยช้าง
อะไร
ฝั่งนี้แม่งเหมือนรถมึงล้มว่ะไอ้เหี้ยนี่ไง
นะ
กูว่าแม่งพี่เฟรมทำล้มว่ะ
อ้าว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแก่ ชุดสีกูเป็นรอยหมดเลยเนี่ยดูเป็นทุกฝั่งเลย
เฮ้ย มันเป็นตรงไหนมันเป็นมาจากที่นู่นอยู่แล้วมึงก็ทำมารักษาไม่ดี
เป็นไรไม่มีไม่มีชุดสีใหม่
รักษาไม่ดีไง
ชุดสีใหม่ยังไม่ได้ขี่เลย
ไม่ได้ขี่บ้าอะไรขี่ไปแล้วเนี่ยเห็นไหมมันเป็นรอยไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้
แล้วทำไมพี่ไม่กล้าเข้าใกล้น้องมันนะ
ทำ ทำอะไรมาก็ไม่รู้ มันจะเข้าใกล้ได้ไงล่ะทำอะไรก็ไม่คิดเนี่ยรักษารถซื้อมาเนี่ยก็ไม่รักษาแป๊บเดียวชุดสีถลอกเฮ้ย
วิ่งเร็วนะไอ้อ้วน
โอ้โห
ไอ้หมูตอน
ตามกูแล้ว โอเคครับทุกคน ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครอยากให้ป๋าเฟรมแกล้งใครอีกแกล้งแรงๆอีกเดี๋ยวล่าสุดตอนนี้ผมทักหามาลีแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำคลิปแกล้งมาลีใช่ไหมเดี๋ยวเจอกัน
พี่เป็นไรหอบอ่ะ
เอามึงไปได้จบ
ไอ้เจ๊จะวิ่งอย่างเดียว
มึงไปไม่จบสักทีเลยให้มาดูมันเลย เป็นอะไร
ไม่ต้องมาเลยไปไหนก็ไป
ไม่ <laughs> สมน้ำหน้า ไปแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะทุกคนกูก็ระแวงเอ้ยมึงหยิบทำไมหยิบก้อนหินทำไม ไอ้เหี้ยกูไปแล้วไอ้สัตว์